ไอ้น้องคนนี้ มาหลอกขายของแบบนี้ได้ไงเนี่ย
มีอะไรเหรอครับพี่
มีอะไรงั้นเหรอ ส้มที่พี่ซื้อไปอ่ะทำไมชั่งได้แค่3 โล ทั้งที่พี่ซื้อไป5 โล
นี่มันอะไรกัน เป็นไปไม่ได้นะครับ ที่ผมจะขายให้ไม่ตรงตามที่สั่งอ่ะ ตอนผมชั่งให้พี่ ผมก็ใช้ตาชั่งตัวนี้ชั่งให้ มันก็ไม่ได้เสียอะไรนะครับ
เมื่อกี้พี่ซื้อกับน้อง5 โลใช่ไหมล่ะ น้องก็ชั่งดูสิว่ามันใช่5 โลหรือเปล่า นี่มันแค่3 โลโกงกันชัดๆ
เอาแบบนี้ไหมครับ ผมจะชั่งเพิ่มให้พี่อีก2 กิโล พี่ตกลงไหมครับ
คืนให้2 โลงั้นเหรอ น้องก็ดูเองสิว่าน้องเขียนอะไรติดไว้ขาด1คืน100พี่ซื้อกับน้องทั้งหมด5 โลแต่น้องชั่งให้พี่แค่3 โล แล้วขายให้พี่โลละ20 บาท ขาดไป2 โลก็เป็นเงิน40 บาท40คูณ100เท่ากับ 4,000 งั้นน้องก็ต้องคืนเป็นเงินให้พี่ทั้งหมด 4,000 บาท
โห ต้องคืนให้พี่เยอะขนาดนั้นเลยเหรอครับ ในตัวผมไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้นนะครับ เอางี้ไหมครับ ผมเอาของพวกนี้ทดแทนให้พี่หมดเลยได้ไหมครับ
ให้พี่หมดเลยงั้นเหรอ
ใช่ครับ
งั้นก็ได้ เอาใส่ถุงให้หมดเลย น้อง วันหลังขายของอ่ะต้องรู้จักคำว่าซื่อสัตย์บ้างนะ
น้องคะ เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
พี่คนเมื่อกี้เข้ามาโกงของผมไปหมดเลยครับ เข้ามาหาเรื่องเขาบอกว่าผมชั่งให้เขาผิด
คนอะไรถึงได้เลวขนาดนี้เนี่ย
จริง น้องเขาพาลูกออกมาขายของแบบนี้ มันก็ไม่ง่ายเลย แล้วมันถูกเขาหลอกอีก ผู้ชายคนเมื่อกี้ใช่ไหมที่มันหลอกน้อง
ใช่ครับ
ไปแอน เราต้องไปสั่งสอนเขาสักหน่อยละ
น้องรอพวกพี่ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวพวกพี่กลับมา ไป
อีก2 โล
เรื่องมันเป็นแบบนี้นี่เอง เขาแอบเอาส้มมาซ่อนไว้ที่นี่ส่วนหนึ่ง แล้วไปหาเรื่องคนอื่น บอกว่าเขาชั่งให้ขาด
คนอะไรถึงหลอกคนอื่นได้ลงคอ ใจดำจริงๆเลยนะ
รับซื้อผลไม้ค่ะ ให้ราคาสูงๆดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ สนใจมาสอบถามได้ค่ะ
คุณครับ เมื่อกี้คุณบอกว่าคุณรับซื้อผลไม้ในราคาสูงเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ผมมีผลไม้จะขายให้คุณครับ นี่ครับ คุณลองดู คุณจะให้ราคาได้เท่าไหร่ครับ
ได้ค่ะ ฉันรับโลละ40 บาทแล้วกัน
โลละ40ได้ครับได้ครับ คุณลองชั่งดูครับ รวยรวยงานนี้รวย
ทั้งหมด 31 โล แต่ฉันให้แค่ 30 โลนะ เพราะว่าผลไม้คุณเน่าเสียไปบางส่วน
ได้ครับได้ครับ ขอบคุณครับ คุ้มจริงๆเลย ซื้อมาแค่100 บาท ขายได้ตั้ง1,200
ฮัลโหล อะไรนะ ในกระสอบผลไม้มีเงินซ่อนอยู่5,000งั้นเหรอ ฮะ น้องชายฉันออกไปขายของแล้วเหรอ เออเดี๋ยวฉันออกไปตามเขาละ
เอ๊ะ ถุงกระสอบใส่ผลไม้งั้นเหรอ น้องผู้ชายมีเงินสดอยู่5,000รอก่อนครับเจ๊ อย่าเพิ่งไปนะครับ
ทำไมเหรอคะ มีอะไรหรือเปล่าคะคุณ
ผมเพิ่งนึกออกว่าภรรยาผมสั่งว่าผลไม้เนี้ยห้ามขายเด็ดขาดครับ เขาจะเอาไปทำน้ำผลไม้ปั่นครับ
แต่ผลไม้พวกนี้คุณขายให้ฉันแล้วนะ
ผมขอซื้อคืนได้ไหมครับ
ถ้าคุณจะมาขอซื้อคืนในราคา1,200ฉันขอไม่ขายคืนให้คุณนะคะ
แล้วคุณจะให้ผมทำยังไงครับ คุณจะเอาเท่าไหร่ล่ะ
ตอนนี้คุณจะมาขอซื้อกลับงั้นเหรอ งั้นคุณก็จ่ายมาเลยนะ2,000ฉันถึงจะยอม
2,000งั้นเหรอ ก็ได้ก็ได้ อ่ะนี่1,200เมื่อกี้ ก็อีก800
อ่านี่ คุณเอาคืนไปได้เลย
ครับ วันนี้วันอะไรวะดวงดีจังเลย อยู่ดีๆก็ได้ตังค์5,000เอ้า ไหนอะเงิน5,000ทำยังไงดีเนี่ยกับผลไม้พวกนี้
น้องคะ รอก่อนค่ะ
อย่าเพิ่งไปนะคะน้อง
พี่บอกให้น้องรออยู่ที่เดิมทำไมน้องถึงไม่รอพี่ล่ะ
พี่ไปเอาเงินน้องคืนมาแล้วนะ เงินที่ผู้ชายเมื่อกี้ที่เขาโกงน้องไป อ่านี่
ทำไมถึงให้ผมเยอะขนาดนี้อะ
เงินนี้เป็นของผู้ชายคนนั้น เขาบอกว่าเขาดูตาช่างผิดเอง เขาก็เลยฝากพี่เอาเงินมาคืนให้น้องค่ะ
แล้วบ้านน้องอยู่ที่ไหนคะเดี๋ยวพี่ไปส่งค่ะ
บ้านผมอยู่ซอยข้างหน้านี่เองครับ
ไปค่ะ
พี่ส้มนี้ขายยังไงเหรอครับ
ถุงละ30
ถุงละ30
เอ้า น้องแกะส้มพี่ทำไม
อ้าวพี่ถ้าผมไม่แกะดูผมจะรู้ได้ยังไงว่าส้มพี่ดีจริงหรือเปล่า
ส้มพี่ก็ขายถูกๆแล้วนะ พี่ไม่ได้กำไรอะไรเลยแถมพี่ยังเก็บสดๆจากสวนทุกวันอีก
งั้นผมเอา2ถุงนี้แล้วกันเท่าไหร่ล่ะ
2 ถุง60
อ่ะนี่
น้องไม่มีแบงค์ย่อยเหรอพี่ไม่มีทอนอ่ะ
โหยุ่งยากจะตายงั้นผมไม่ซื้อละ
น้องจะทำอะไรเนี่ยเอ้าเฮ้ยส้มกู อะไรวะ
ข้างนี้เรียบร้อยนะคะเฮีย ขออีกข้างด้วยค่ะ ข้างนี้ก็เรียบร้อยนะคะ ทั้งหมด 20 บาท
อ่ะ นี่ไม่ต้องทอนนะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สนใจขัดรองเท้าไหมคะ แค่ 20 บาทเองค่ะ ครั้งแรกก็คือสะอาดใหม่กิ๊บเลยนะคะ
ไม่ได้เจอกันตั้งนาน คุณสบายดีไหม
ก้า ค่าเทอมของคุณฉันเก็บครบแล้วนะ
ปุยฝ้าย จริงๆ คุณไม่ต้องทำงานเหนื่อยขนาดนี้ก็ได้นะครับ ผมสามารถเรียนและหาค่าเทอมเองได้ครับ
ก้า ทำไมคุณพูดแบบนี้ล่ะ อนาคตถ้าคุณเรียนจบ คุณจะได้มีหน้าที่การงานที่ดีไง ชีวิตคุณจะได้ไม่ลำบาก ถ้าเกิดคุณมีความรู้เยอะๆ ชีวิตของคุณสบายเลยนะ เงินแค่เนี้ย คุณไม่ต้องกังวลเลย จนทำให้มันเกิด ผลกระทบต่อการเรียนของคุณอะ
ได้ครับ ผมจะตั้งใจเรียนนะครับ ป่ะ เดี๋ยวผมพาคุณไปกินข้าวที่โรงอาหารนะครับ
ได้ค่ะ
เอ้าก้า เอ๊ะ นี่มันคนขัดรองเท้าข้างทางนี่ แล้วพวกคุณสองคนเป็นแฟนกันเหรอ
เออ คือฉันเป็นพี่สาวของก้าค่ะ ฉันกำลังจะพาก้าไปซื้อของ
อ๋อ งั้นไว้เจอกันนะก้า ฉันขอตัวก่อน
ปุยฝ้าย ทำไมคุณถึงบอกเขาว่าคุณเป็นพี่สาวผมล่ะ
ไม่อยากให้คุณลำบากใจอ่ะ ไม่อยากให้เพื่อนคุณรู้ ว่าเราเป็นแฟนกันอ่ะ ฉันไม่อยาก ทำให้ผลการเรียนของคุณเสียค่ะ
ขอบคุณนะปุยฝ้ายที่คุณใส่ใจผมขนาดนี้
ไปกันเถอะ ก้า
ปุยฝ้ายมาแล้วเหรอ
นี่ ฉันซื้อเสื้อใหม่มาให้คุณด้วย ลองใส่ให้ดูหน่อยสิ โอ้ หล่อจังเลยนะเนี่ย เราไปกันดีกว่า
ได้ครับ
ก้า นี่เป็นกับข้าว ฉันทำมาให้คุณกินอ่ะ ลองชิมดูนะ
ได้ ขอบคุณนะ อร่อยมาก
ใช่ไหม กินยังไงให้เลอะปากเนี่ย เดี๋ยวฉันเช็ดให้นะ เรียบร้อย
เออ วันนี้ผมใส่เสื้อที่เธอซื้อให้ด้วยนะ
หล่อนะเนี่ย กินเลย อร่อยไหม
กล้า กล้า ฉันชอบคุณนะ แต่คุณไม่ต้องรีบให้คำตอบฉันก็ได้นะคะ ทุนที่เรียนฟรีต่อต่างประเทศมี2สิทธิ์ ถ้าคุณตอบตกลงฉัน ฉันจะให้พ่อกับแม่จ่ายเงินเพิ่มสิทธิ์ให้คุณ ถ้าเป็นอย่างนั้นเราสองคนก็ได้ไปเรียนต่อต่างประเทศด้วยกันนะคะ คุณตกลงไหม คุณลองคิดดูนะคะ
เออคือ
เออนี่คุณซื้อดอกไม้ให้ฉันเหรอ สวยจังเลยนะ
ปุยฝ้าย
เออ ก้า ฉันซื้อน้ำมาฝากอะ่ะ เห็นนายชอบกินอะ่ะ ดอกไม้นี่สวยจังเลยนะ คุณซื้อให้ฉันเหรอ
ขอบคุณนะ
ก้า ยินดีด้วยนะ แกได้ทุนไปเรียนต่อต่างประเทศแล้ว
จริงเหรอ ดีจังเลย
ยินดีด้วยนะ
สวัสดีครับ ปุ้ยฝ้ายอยู่บ้านไหมครับ
ปุยฝ้ายเหรอ เขาออกไปจากที่นี่ตั้งนานแล้ว เขาเลิกเช่าที่นี่แล้ว
นี่กุญแจค่ะ
ครับ
นี่เธอต่อไปอ่ะไม่ต้องมายุ่งกับก้าแล้วนะ ก้ากับฉันกำลังจะไปเรียนต่อที่ต่างประเทศเราสองคนกำลังจะไปมีความสุข เราสองคนกำลังจะมีชีวิตใหม่ที่มีความสุข ส่วนเธออะนะก็ตัดใจจากเขาได้ละ อยู่กับเธออะชีวิตของก้าก็ไม่เห็นจะมีอะไรดีขึ้นเลย ดูสภาพเธอสิ
เออ เขามีจดหมายฝากไว้ให้คุณฉบับหนึ่งด้วยครับ เดี๋ยวผมไปหยิบมาให้นะครับ
ถ้าเกิดมีผู้ชายมาหา ฉันฝากจดหมายอันนี้ให้เขาหน่อยนะคะ
อ๋อ ได้เลยครับผม นี่ครับจดหมายที่เขาฝากไว้ให้คุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ก้า ถ้าคุณเห็นจดหมายนี้ ฉันจะย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วนะ โอกาสที่ดีของคุณมาถึงแล้ว คุณไม่ต้องมาเสียเวลากับฉันแล้วนะ คุณต้องตั้งใจเรียนล่ะ สู้ๆนะก้า ในบัตรเนี้ย ฉันจะโอนเงินให้คุณทุกเดือนเลย ส่วนรหัสก็เป็นวันเกิดของคุณนะคะ ไม่ได้เจอกันตั้งหลายปี
แต่หลายปีที่ผ่านมา คุณดูไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ คุณสบายดีไหม
ฉันสบายดีค่ะ แต่คุณดูเปลี่ยนแปลงไปมากเลยนะคะ
ในบัตรนี้มีอยู่ 800,000 บาท และบัตรนี้ก็เป็นบัตรที่คุณให้ผมในตอนนั้น ต่อไปนี้คุณก็ไม่ต้องโอนเงินให้ผมแล้วนะ
ฉันคงรับบัตรนี้ไว้ไม่ได้หรอกค่ะ
รับไว้เถอะ ต่อไปนี้ ถ้าคุณมีเรื่องอยากติดต่อหาผม คุณติดต่อที่เบอร์นี้ได้เลยนะ
ค่ะ
นี่ครับคุณปุ้ยฝ้ายเอกสารผู้จัดการคนใหม่ของบริษัทเราครับ เขาชื่อก้าครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ
นี่นะคะจะเป็นตัวอย่างโครงการค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นระยะเวลาในการทำโครง
พี่แป๊ะ พี่เป็นอะไรของพี่เนี่ย ผมโทรหาพี่ตั้งหลายรอบ พี่ไม่รับสายผมเลย
นี่กันพี่ยุ่งอยู่เห็นหรือเปล่าคำว่ามารยาทอะรู้จักไหมออกไปก่อนไปคุณก้าคะต้องขอโทษด้วยนะคะคนเมื่อกี้เขาเป็นน้องชายของฉันเองค่ะเขายังเด็กยังไม่รู้เรื่องคุณก้าอย่าถือสาเขาเลยนะคะ
ไม่เป็นไรครับคุณแปะ
งั้นเดี๋ยวฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำสักครู่นะคะ
ได้ครับ คุณรีบไปเถอะครับ เคน คุณตามเขาไปดูซิว่าเกิดอะไรขึ้น
ได้ครับคุณก้า
น้องกัน
คุณพ่อท่านเสียแล้ว
อะไรนะแต่พี่ยังคุยเรื่องธุรกิจไม่เสร็จเลยอะน้องรอพี่ก่อนได้ไหม
จะรอถึงเมื่อไหร่ล่ะพี่ นี่พ่อเราเสียนะ ยังจะรออะไรอยู่อีก ในสายตาพี่เงินคงสำคัญกว่าพ่อสินะ ที่บ้านเราเนี่ย ก็มีแค่พี่คนเดียวที่ยังไม่กลับ
น้องจะพูดเสียงดังทำไมพูดเสียงเบาๆก็ได้
แม่
คุณแป๊ะ ดื่มน้ำชาก่อนสิ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณก้าคะ งานนี้คุณเหมาให้ฉันทำเถอะนะคะ ฉันสัญญาค่ะ ว่าฉันจะตั้งใจทำและจะทำออกมาให้ดีที่สุดเลยค่ะ
ได้ครับ ผมไว้ใจในตัวคุณอยู่แล้วครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ถ้าอนาคตมีงานอะไรอีก คุณให้ฉันทำนะคะ ฉันจะทำออกมาให้ดีที่สุดเลยค่ะ ตอนนี้ที่บ้านฉันมีธุระ ฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ
คุณกล้า ทำไมคุณถึงตกลงยกโครงการนี้ให้เขาดูแล
ทำไม มีเรื่องอะไรเหรอ
พ่อเขาเพิ่งเสียชีวิตไป เขายังมานั่งยิ้มคุยเรื่องงานกับคุณได้ ทำไมเขาถึงได้เลือดเย็นขนาดนี้
ใช่เหรอ คุณแค่เห็นเขานั่งยิ้ม คุณก็คิดว่าเขามีความสุขแล้ว ตอนที่เขานั่งคุยงานกับผม คุณไม่เห็นความทุกข์ในสายตาเขาเลยเหรอ เมื่อกี้ที่เขาดื่มชา เขาไม่ได้นึกกังวลเลยว่านี่เป็นชาร้อนๆ เขาก็ดื่มไปหมดแก้ว มันสื่อให้เห็นว่าจิตใจเขาไม่ได้โฟกัสอยู่ที่งานนี้เลย เขาแกล้งขอไปเข้าห้องน้ำ แต่ตอนที่เขากลับมาตาทั้งสองข้างเขาแดงและบวมไปหมด แสดงว่าเขาต้องแอบไปร้องไห้มาแน่ๆ และอีกอย่างคุณดูสิ คอมเขาก็ลืมไว้ที่นี่ด้วย นั่นก็หมายความว่าเขารีบมาก ถึงภายนอกเขาจะดูยิ้มแย้ม ทำเป็นไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ในใจเขาก็คงทุกข์และเศร้าใจแน่นอน ที่เขามานั่งคุยงานกับผมแบบนี้ ไม่ใช่ว่าเขาเลือดเย็น แต่เป็นเพราะว่าหน้าที่เขาต้องรับผิดชอบ เพราะเขาเป็นหัวหน้าครอบครัว
น้องกัน น้องอาจจะมองว่าพี่เลือดเย็นใจดำ แต่น้องยังมีพี่เป็นที่พึ่งนะ แต่หลังจากนี้พี่ไม่เหลืออะไรแล้ว ไม่มีใครมาคอยชี้ทางให้พี่ และใส่ใจพี่อีกแล้ว ไม่เป็นไรนะ
นี่แปะ รู้สึกดีมากเลยนะ ที่เลือกคุณดูแลโครงการนี้ ออกมาดีมาก สวยมาก
ขอบคุณที่ไว้ใจและเลือกฉันนะคะ ฉันก็ต้องทำมันให้สุดฝีมืออยู่แล้วค่ะ โครงการต่อๆไปคุณก็สบายใจได้เลยนะคะ คุณก้า ฉันฝากน้องชายฉันคนหนึ่งนะคะ ต่อไปเขาจะมาเป็นผู้ช่วยฉันค่ะ กัน ฝากตัวกับคุณก้าเขาสิ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ผมตั้งใจจะมาสายงานนี้ ผมอยากเรียนรู้จากคุณเยอะๆนะครับ
มาสายงานนี้ตั้งแต่เด็กก็ดีแล้วล่ะ เรียนรู้งานไว้เยอะๆ จะได้เป็นใหญ่เป็นโตนะ
ได้ครับ ผมจะตั้งใจเรียนรู้นะครับ ตอนคุณพ่อท่านเขาเสีย ผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ไม่มีมารยาทที่ผมไปโวยวายนะครับ และขอบคุณสำหรับเจ้าภาพงานศพด้วยนะครับ
คุณแป๊ะ เสียใจด้วยกับเรื่องคุณพ่อนะ
คุณกล้า พ่อเขาเพิ่งเสียชีวิตไปอ่ะ
ฮะ ใช่เหรอ
ใช่ผมได้ยินมาแบบนั้น
ขอบคุณนะคะ และขอบคุณที่ไว้ใจฉัน ให้ฉันได้ดูแลโครงการนี้
ไม่เป็นไรครับ คุณเก่งอยู่แล้ว ผมเชื่อว่าคุณต้องทำได้ดีแน่นอน นี่ครับ ผมขอเป็นเจ้าภาพงานคุณพ่อเองนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ แค่นี้ฉันก็เกรงใจคุณมากแล้วค่ะ
ไม่ต้องเกรงใจหรอกครับ ถือว่าเป็นน้ำใจจากผมนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ
ไม่เป็นไรเลย มันเป็นเรื่องที่สมควรทำอยู่แล้วแหละ คุณสองคนนี่เก่งมากนะที่ผ่านเรื่องนี้มาได้ ผมยังไม่เคยเจอกับตัวเลย ไม่รู้จะผ่านมันไปยังไง ต่อไปก็ตั้งใจทำงานล่ะ ตั้งใจเรียนรู้งาน อนาคตจะได้เจริญรุ่งเรืองนะ
ได้ครับ